ประชาคมข่าวทุกๆท่านนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเรียนว่าผมอยากจะกล่าวกับทุกท่านอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อบรรยากาศที่มันกันเองกันเองนะครับ ผมจะขอเล่าที่มาที่ไปสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านก็ได้รับชมในคลิปไปบ้างแล้วนะครับ เราเคยมีประชาคมข่าวมาก่อน มีคุณสุดใจเนี่ยเป็นประธานแล้วก็มีคณะกรรมการอยู่แล้ว ก็เลยไปเทียบเชิญได้มีการพูดคุยกันว่าเอาละเราจะทำห้องกาแฟสักห้องหนึ่งให้กับตำรวจให้กับประชาชน ทุกท่านก็เห็นด้วย ก็เลยบริจาคเงินมาจำนวนหนึ่ง แล้วก็มีคุณจรัญเนี่ยซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง ท่านก็ได้กรุณาส่งลูกน้องเนี่ย มาสร้างให้ ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณ 3 เดือนสำหรับชื่อรักสุดใจคาเฟ่มาจากไหน แล้วก็ได้มีการประชุมหารือกันแล้วก็มีการโหวตซึ่งทุกคนอยากจะได้ชื่อที่เป็นการให้เกียรติกับผู้ที่ให้งบประมาณในการก่อสร้าง สุดท้ายแล้วก็เลยได้มาเป็นชื่อรักสุดใจคาเฟ่ เป็นการนำชื่อของท่านประธานมาประกอบกับคำว่ารัก รักนี่หมายถึงว่าเราก็รักทางประชาคมข่าวด้วย แล้วเราก็รักกันเองด้วย สุดท้ายแล้วก็เลยได้ชื่อว่ารักสุดใจคาเฟ่จึงเป็นที่มาของห้องรักสุดใจคาเฟ่
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this, no, it's never.
เมื่ออดีตทางตมไม่มีเรื่องแรงงานต่างด้าวสถานที่ก็พอใช้แต่ปัจจุบันมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเมืองไทยเยอะ เลยต้องขยายสถานที่ปี 63 ผู้กำกับใหม่ ท่าน ปริญญากลิ่นเกษรมา ก็มีความเห็นว่าเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่มาไม่มีที่พักผ่อนทานอาหารก็มีไอเดียมาปรึกษาได้มีการประชุมทุกคนมีความเห็นพร้อมกันว่าถ้าหากเราทำห้องอาหารขึ้นมาจะเป็นที่พักผ่อนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ไปทำงานมาเหน็ดเหนื่อย
Of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and ever. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang.
พี่น้อง สื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่รักทุกท่านตมจังหวัดแรกที่ผมเดินทางมาตรวจเยี่ยมตรวจราชการที่ท่านผู้กำกับบอกนะครับ อันนี้เป็นความจำเป็น
ถือว่าเป็นการเปิดร้านสุดใจคาเฟ่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะ
Yeah, we are all we When we're holding each other, I'm taken back to 2002. Yeah. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh, now, oops, I got 99 problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. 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 Love.